ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม GTA San บนมือถือนะครับ แบบเป็นตัวธรรมดาเนอะแบบไม่มี mod นะครับ เป็นแบบตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่มีอะไรเลย ไม่มีสูตรเลยนะครับ คือเล่นได้แบบ เล่นแบบทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดลิงก์ทั้งสองลิงก์มาก่อนนะครับ ก็คือ Link APK ให้เรากด install เลยนะครับ ก็ไปครับ กด install ครับ เพื่อเป็นการดาวน์โหลดครับ เป็นการติดตั้งครับ
เสียตังค์เปล่าเลย
ครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ GTA Super Light อะไรสักอย่างเนี่ยครับ กดไปครับ กด Extract Here ครับ นี่
ประเด็นแรกครับเพลงนี้เจ้าของเพลงคือใครนะครับ เพลงนี้เจ้าของเพลงคือใครนะ ไม่เป็นใครวะ เพลงคุณไง แต่ว่าตอนร้องคนเดียวร้องคนเดียวนะ ก็เข้าผิดท่อน แล้วเมื่อกี้ตอนเฉลยก็เข้าผิดท่อน เห็นเนื้ออยู่สามประโยคนอกนั้นอาฮ่าอาฮ่า
สนิทกันมากเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยอะ
มาแต่กี่โมงวันนี้
มาเที่ยง
แล้วก็
โอเคครับ พอเรากดแตกไฟล์ที่เสร็จแล้วครับ แล้วก็เจอตัวคอมโดด Rockstar Game ครับ กดค้าง กด cut ครับ แล้วกดดาวน์โหลดครับ แล้วกดมาที่ Memory ครับ แล้วกดไปที่ Data ครับเฮ้ยแล้วกดมาที่ Android Data แล้วให้ทำการ กดวางครับ
ระยะสุดท้าย
นี่ นี่ ได้นะครับ กดเข้าเกมครับ
ถ้าหนูพูดเรื่องจริงเคยเล่น music จำได้
นี่ไง มีรูปผู้หญิงประมาณนี้เลยครับ นี่ครับก็มี คนเจ้าของคลิปครับก็กดออฟไลน์ครับเฮ้ย แค่นี้ครับเราก็ที่จะสามารถเล่นเกมได้แบบฟินๆเพลินนะครับ คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เกมนี้ก็คือสบายชิลเลยนะครับ ก็สามารถทำภารกิจได้ด้วย แล้วก็จบภารกิจก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือรายละเอียดนี่คือคมชัดครับ อาจ เอ้ยมันเนี่ยไม่เด้งหลุดนะครับ นี่มันก็จะมีปืนลูกซองให้เราเล่นด้วยนะครับ นี่ ไอ้เอาเดี๋ยวต้องขโมยรถสักรถหนึ่งมาก่อน ไม่มีรถเลย แล้วสามารถเล่น ได้นะครับ
ทำลูกอยู่เลย
นี่
เสมอต้นเสมอปลายเจอกันยังไงก็ต้อง
โง่เอ้ย ยืมรถเนี่ยนะเพื่อน นี่ครับเขาก็จะ เซตปุ่มมาให้แล้วนะครับ ก็จะปรับเองก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ อุ้ยว้ายยิงไม่อุ้ยอุ้ยตำรวจเหรอ
ให้ได้ฝากผลงานทั้งคู่เลยครับเริ่มจากพี่เอก่อนครับ
อุ้ยโอ้โห <laughs> ครับเอ้ยแล้วก็สามารถลง mod ได้ด้วยนะครับผมอยากจะบอกว่าลง mod ได้นะครับ
สำหรับนักแต่งเพลงสำหรับคนที่ทำดนตรี
นะครับลง mod ได้ด้วยนะครับ
ใครที่มีความฝันที่อยากจะก้าวเดินแล้วก็มีเวทีสำหรับการ
ที่จะสามารถ อันนี้ได้ด้วยนะ
แสดงความสามารถของตัวเองก็ยินดีเลยนะครับสำหรับ
อะไรนะ ลง mod ครับผมลง mod ครับผม
เป็นไปได้พวกเรา
นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวไปนอน sleeping ก่อนนะครับตอนนี้ก็ เอ้ยตอนนี้ก็ขอตัวลาไป sleeping ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เข้าไปดูได้ที่
ไป sleeping ก่อน